สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาอัปเดต บอนสีที่อาลีผ่าไว้นะคะ อันนี้เป็นบอนสีชุดแรกๆที่อาลีผ่านะคะ ทั้งหมดอาลีผ่าทั้งหมด ห้าครั้งนะคะ อันนี้เป็นชุดแรกเลยนะคะ ครั้งแรกเลย เป็น บอนชนิดแรกๆที่อาลีผ่าเลยนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้คือ อ่า ไก่สุดสงวนนะคะ เพื่อนๆ ไก่สุดสงวนนะคะ อันนี้ไก่สุดสงวน เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ ไก่สุดสงวนของเราก็แตกมาประมาณนี้นะคะ คือเขาแตกไม่พร้อมกันนะคะ เพื่อนๆ เขาแตกทุกทุกต้นทุกชิ้นนะ แต่ว่าแตกไม่พร้อมกันนะคะ เพื่อนๆ เนี่ย ชิ้นบางชิ้นเนี่ยยังไม่แตกนะคะ แต่ว่าแตกแน่นอนนะคะนี่ เนี่ยเหมือนชิ้นนี้นะคะ เพื่อนๆ ดูดูเหมือนยังไม่แตกเพราะเขาแตกช้านะ เนี่ย แต่เขา แทงยอดออกมาแบบนี้เลยนะคะ ตาเยอะมากเลยค่ะ อันนี้คือ ไก่สุดสงวนนะคะ เรามาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าอาลีผ่า บอนติดแค่ไหนเนี่ยค่ะ ไก่สุดสงวนเขาก็โตไม่พร้อมกันนะคะ อันนี้ทำทับทิมชมพู เม็ดใหญ่นะคะ ทับทิมชมพูเม็ดใหญ่นะคะเนี่ย อันนี้คือเบบีของเขานะคะ เราจะเอามาใส่กระถางนะคะ แล้วก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ ทับทิมชมพูก็แตกเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าก็ เขาไม่ได้ใบเขาก็ใหญ่ไม่พร้อมกันนะคะ เพื่อนๆโตไม่พร้อมกัน และกระถางที่สามนะคะ นั่นก็คือทับทิมเม็ดแดงนะคะ ทับทิมเม็ดแดง เนี่ยค่ะ ทับทิมเม็ดแดงที่เราผ่าไว้ นี่สามกระถางนี้คือพร้อมที่จะย้ายลง อ่ะสามถาดนี้พร้อมที่จะย้ายลงกระถางแล้วนะคะ วันนี้ดิฉันก็จะมาย้ายใส่ใส่กระถางนะคะอาลีก็ไม่สบายนะคะดดิฉันก็เลยจะทำเองนะคะ แล้วก็ เหลืออีกสองอย่างนะคะ ที่เราผ่าทิ้งไว้นั่นก็คือ อ่าลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ ยังไม่พร้อมนะคะ ตอนนี้ยังไม่พร้อมอัปเดตนะคะ แล้วก็มีถุงเงินถุงทองนะคะ แตกออกมาเยอะมากค่ะ แต่ใบยังเล็กมากๆเลย ก็เลยจะยังไม่อัปเดตนะคะ อีกสักสองอาทิตย์แล้วกันนะคะ ถึงจะอัปเดต อ่า ลูกไม้ป่าก้านดำกับถุงเงินถุงทองนะคะ ทั้งหมดที่เราเคยทำคลิปผ่าไปก็คือห้าคลิปด้วยกันนะคะห้าคลิป นั่นก็คือไก่สุดสงวน ทับทิมชมพูเม็ดใหญ่ ทับทิมเม็ดแดงหรือทับทิมสยามนะคะ แตกเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆแต่ว่าเขาแตกไม่พร้อมกันเนาะ บาง บางชิ้นก็ยัง แตกไม่ดีนะคะ นี่ค่ะวันนี้เราอัปเดตให้เพื่อนๆดูสามกระถาง สามอ่าตะกร้านี้ก่อนนะคะอีก อีกสองอย่างนะคะนั่นก็คือถุงเงินถุงทองกับ ลูกไม้ป่าก้านดำเรายังไม่อัปเดตนะคะก็คือเขายังแตกไม่เต็มที่นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาย้ายใส่กระถางกันนะคะ ฉันก็จะทำเองนะคะเพื่อนๆ ดินของเราก็มีดินมีแกลบมีขุยมะพร้าวนะคะ ใส่ดินใส่แกลบใส่ขุยมะพร้าว อ่า บอนสีของเราค่อนข้างชอบมากเลยนะคะเพื่อนๆ ดิฉันก็จะทำเองเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ขุยมะพร้าวก็ช่วยให้เขา อุ้มน้ำเก็บความชื้น ส่วนแกลบนี่ก็ช่วยระบายอากาศนะคะ ช่วยให้ดินโปร่งร่วนซุยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ ไก่สุดสงวนก่อนนะคะ ดิฉันก็จะถอนแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ถอนเบาๆ เนี่ยค่ะ โอ้ my god รากเยอะมาก เพื่อนๆดูสิ รากเยอะมาก ราก แบบรากแบบเยอะมากอะเพื่อนๆดูสิ รากเยอะ นี่ค่ะ ดิฉันก็จะปลูกลงไปแบบนี้เลยนะคะ รากเยอะมากเลยเพื่อนๆดูสิ นี่ค่ะ ดินของเราก็มีดินมีแกลบมีขุยมะพร้าวนะคะเพื่อนๆ วันนี้มาทำคลิปสั้นๆ อัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าต้นไม้ของเราก็บอนสีที่เราผ่าไว้ก็ แตกขึ้นมาสวยๆแบบนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวดิฉันขออนุญาตใส่กระถางก่อนนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆดิฉันก็ใส่กระถางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปอัปเดตต้น บอนสีไก่สุดสงวนแล้วก็อันนี้ไก่สุดสงวนนะคะ แล้วก็อันนี้ไก่สุดสงวนแล้วก็อ่า ทับทิมเม็ดแดงนะคะ ทับทิมเม็ดแดง ทับทิมเม็ดแดงแล้วก็ทับทิมชมพูนะคะ ทับทิม ชมพูเม็ดใหญ่ของเราก็ประมาณนี้เนาะที่ใส่กระถางแล้ว ก็ได้ประมาณนี้ค่ะที่มีใบแล้ว ส่วนที่ใบเล็กๆอยู่นะคะดิฉันยังไม่ย้ายนะคะ แล้วก็อันนี้ย้ายออกไปหมดแล้วนะคะ เหลือใบเล็กๆนะคะ เดี๋ยวค่อยมาย้ายเขาอีกทีนึง นี่ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ดิฉันและอาลีได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ พาทุกคนมา อัปเดตแล้วก็เปลี่ยนกระถางด้วยเนาะ สำหรับ ไก่สุดสงวนทับทิมชมพูทับทิมเม็ดแดง ทับทิมสยามนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ